สองหนุ่มคู่จิ้นสุดฮอตคู่นี้ด้วยคุณผู้ชมค่ะ
อุ๊ย
ทั้งเท่ ทั้งน่ารัก ทั้งจิ้นแล้วก็ฟิน
แม่แน่
เจมีไนน์โฟร์ทนี่ล่าสุดนะคะ ความฮอตของเขาเนี่ยถูกการันตีด้วยคอนเสิร์ตใหญ่คุณผู้ชม Gemini Fourth My Turn Concert จัดขึ้นเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้
คุณผู้ชมผมย้ำว่าทั้งสองคนมีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วนะฮะ แล้วมันไม่ใช่อลังการแค่ว่ามีคอนเสิร์ตใหญ่ เพราะคุณจะต้องตะลึงฮะ แล้วก็ต้องดีใจกับสองคนนี้ เพราะว่าเขาจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีฮะ
โอ้โห
คุณผู้ชมครับนี่คือฮอลล์คอนเสิร์ตที่ใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทย จุคนได้ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคนนะฮะ
โอ้โห
คือถ้าเป็นรองก็คือเป็นรองแค่ราชมังอะ
ใช่
คือใหญ่มากคุณผู้ชม
อุ๊ยเอาจริง ๆ นะ Impact Arena นี่เป็นความฝันของศิลปินแทบจะทุกคนเลยจริง
อ่ะใช่ ใช่
ๆ นะพี่พัฒน์ว่าแบบครั้งหนึ่งในชีวิตอะจะต้องไปร้องที่
อืม
Impact ให้ได้อะมันเป็นเวทีที่ใหญ่มาก แล้วเนี่ยสองหนุ่มอะเจมีไนน์โฟร์ทอะชั่วโมงนี้ปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ นะ ว่าเขามาแรง
อายุเท่าไหร่เอง
สิบแปด สิบเก้า
โอ้โหเด็กมาก
แล้วมีโอกาสจัดคอนเสิร์ตบน Impact แล้วอะคุณผู้ชม
โอ้โหดีใจกับสองหนุ่มด้วยนะฮะ ล่าสุดมีโอกาสคุยกับสองหนุ่มครับเขาเปิดใจกับวันบันเทิงบอกว่าการได้จัดคอนเสิร์ตบน Impact เนี่ยมันคือความฝันที่ไม่คิดว่าจะเป็นจริง เพราะสำหรับน้องๆ แล้วเขาบอกว่ามันไกลมาก ก็จริงนะ
ค่ะ
อายุเพิ่งเท่านี้แล้วเข้าวงการมาได้ไม่นานเอง แต่วันนี้มันเป็นจริงแล้วครับทั้งสองคนครับ ผมทราบมาว่าทั้งคู่เขาทุ่มเทตั้งใจเต็มที่ให้ออกมาดีที่สุด และการันตีด้วยนะไม่ใช่แค่พวกเขานะ
อืม
คอนเสิร์ตครั้งนี้เทคนิคต่างๆ โชว์ต่างๆ แสงสีเสียงอลังการแน่นอนครับ
เฮ้ยตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าจะเปิดขายบัตรแล้ววันที่ สิบห้า นี้นะครับ คอนเสิร์ตจัดที่ Impact Arena เลยนะโหยไม่เชื่อว่าจะจัดเพราะว่ามันมันเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอรู้แล้วแล้วก็หนึ่งอาทิตย์ต่อมาตื่นเต้นมาก พอพอจะเห็นภาพตัวเองในใน Impact อยู่เดี๋ยวมันแน่นอนครับ ใช่ทำเต็มที่แน่นอนคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
ครั้งนี้ Impact ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งสำหรับเอ่อการเป็นศิลปินของผมเองนี่แหละ แล้วก็เอ่อดีใจครับ
ผมว่าผมจะเตรียมตัวเป็นอย่างดีมากๆครับ เดี๋ยวความพิเศษก็คือจะมีแขกไม่มีไม่มีแต่พวกเราสองคนก็จะมีแขกรับเชิญที่น่าสนใจอื่นๆ ก็อยากให้รอรอติดตามกัน มาเติมเต็มความฝันพี่เจมส์กับน้องโฟร์ทนะครับโอเค
เย้
โอ้ฟังจากการเย่ของน้องแล้วอ่ะคือจัดเต็มแน่นอนคุณผู้ชม
ชอบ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 
เขาแอบกระซิบมานะ ที่ไม่ใช่เย่เสียงดังแบบเมื่อกี้
อ่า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 
อันนี้กระซิบจริง ๆเขาบอกอะไรก็ตามที่ไม่เคยเห็นว่าเขาทำ
เหรอ อืม อืม
เขาจะทำบนเวทีนี้
อะไรอ่ะ
แล้วเป็น part เดี่ยวของแต่ละคนด้วย เอ
อ๋อไม่ใช่แค่เป็นโชว์คู่อย่างเดียว
อ ไม่ใช
ไอ้ยะคุ้มนะคุ้ม
่ อะไรที่แต่ละคนเขาเคยแบบแบบเคยทำมาคุณผู้ชมอาจจะเห็นไปบ้างแล้ว แต่อะไรที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็นเลย
อ่าอ่า
งานนี้ได้เห็นแน่ค่ะ
แต่ตอนนี้สองหนุ่มบอกอะไรรู้ไหมอยากเห็นแฟนๆกดบัตรฮะเพราะฉะนั้นจดวันที่ไว้เลยคุณผู้ชมครับเปิดจำหน่ายบัตรวันแรกนะครับเสาร์ที่สิบห้ากรกฎาคมซึ่งวันแรกอาจจะเป็นวันสุดท้ายเลยก็ได้เพราะมีโอกาสบัตรหมดเร็วมาก
อะไร เออ อ๋อ อุ๊ย พี่จะบอกพัตโตะว่าถ้าน้องอยากเห็นพี่ว่าน้องเห็นไม่ทัน เพราะไม่น่าจะแป๊บเดียวบัตรหมดเลยอ่ะ
แฟบ โอ้โหเกลี้ยงขอให้เป็นอย่างนั้น
ใช่
ย้ำนะครับ เสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาและทางออนไลน์ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.